พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรฟังทั้งนี้ ปุ๋ยตราหมีคู่ดาว มีข่าวด่วนข่าวใหม่ข่าวดีมาบอกข่าวดีมาบอก ปุ๋ยตราหมีคู่ดาว เป็นปุ๋ยเคมีมาตรฐาน เต็มสูตรเต็มเปอร์เซ็นต์เต็มคุณภาพ ผลิตจากแม่ปุ๋ยคุณภาพ จากต่างประเทศมีทั้งธาตุอาหารหลักและธาตุอาหารรองใส่อ้อยซอยขยายรากแต่กอดี ต้นแข็งใบเขียวเข้มอ้อยลำปองยาวใหญ่ยาวใหญ่เพิ่มความหวานน้ำหนักดี ใส่ข้าวโพดลำต้นแข็งแรง ใบเขียวเมล็ดเต็งเต็มฝัก มีน้ำหนัก ใส่ปาล์มน้ำมัน ก่อลำต้นสมบูรณ์ แข็งแรง ออกทลายดี ลูกดก น้ำหนักดี เปอร์เซ็นต์น้ำมันสูง ปุ๋ยตราหมีคู่ดาว ยังใส่ได้กับนาข้าวพืชผัก ไม้ผล ไม้ดอกไม้ประดับทุกชนิด ทุกชนิด หาซื้อได้ที่ร้านถาวรการเกษตร หลังตลาดสดน้ำยืน อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ปุ๋ยดีมีคุณภาพต้องปุ๋ยตราหมีคู่ดาว เด้อสิบอกให้
ทั้งใหญ่ทั้งยาว ทั้งขาวทั้งหล่อโอ้ยจังแม่นเนาะจังแม่นหล่อถืกใจ